CEO TikTok ไม่ให้ลูกตัวเองเล่น TikTok และคอนเทนต์บน TikTok สหรัฐไม่เหมือนกับแอปแม่อย่างโตยินในจีนแผ่นดินใหญ่ มารู้จักแอปเต้นสุดฮิตที่ตอนนี้กำลังกลายเป็นภัยความมั่นคงสหรัฐ รวมถึง CEO หน้าหยกขวัญใจโลกโซเชียลคนนี้กันให้มากขึ้นครับ ทุกวันนี้ครับเกียรติตื่นมาก็ต้องเช็ค LINE เช็ค Facebook เช็ค IG แต่เดี๋ยวนี้ครับมี TikTok เพิ่มเข้ามาใน list ด้วย และเกียรติเชื่อว่าเกียรติไม่ใช่คนเดียวอย่างแน่นอนครับ TikTok นะครับทรงอิทธิพลขึ้นมาในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปีครับ ตอนนี้ประชากรสหรัฐทั้งหมดทั้งประเทศนะครับมีอยู่ที่ 332 ล้านคน แต่ TikTok ในสหรัฐเนี่ยมีผู้ใช้จำนวน 150 ล้านคนแล้วครับ แปลว่าประมาณครึ่งหนึ่งของประชากรเนี่ยใช้ TikTok เข้าไปแล้วครับ ซึ่งแค่นับผู้ใช้งาน TikTok เฉพาะในสหรัฐประเทศเดียวนะครับก็เยอะกว่าไทยแลนด์ทั้งประเทศแล้วครับในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับเราได้เห็นหน้าของ Shou Zi Chew นะครับ CEO ของ TikTok ที่มีชื่อจีนว่าโจโชจือเต็มโซเชียลมีเดียไปหมดเลยนะครับจากเด็กฝึกงานที่ Facebook สัญชาติสิงคโปร์ตอนนี้นะครับเขาได้กลายเป็น CEO ของ TikTok แล้วนะครับและถ้าใครยังไม่ได้เห็นหน้าเขานะครับในคลิปนี้คุณจะเจอหน้าเขาตลอดทั้งคลิปเลยครับจากเหตุการณ์ที่โชว์นะครับขึ้นให้การกับสภาคองเกรสสหรัฐซึ่งรุมซักรุมกระหน่ำคำถามนะครับแบบไม่ให้ CEO ผู้นี้ได้มีจังหวะหายใจ ซึ่งนี่นะครับนับเป็นไม่กี่ครั้งในประวัติศาสตร์นะครับที่ทั้งฝั่งเดโมแครตและฝั่งริพับลิกันรุมกันถึง CEO TikTok ผู้นี้นะครับเพราะว่าเป็นห่วงภัยเรื่องความมั่นคงของประเทศนั่นเองเพราะมองว่าแอป TikTok นี้นะครับจะมาบ่อนทำลายชาติจากภายในรวมถึงส่งข้อมูลจากในสหรัฐออกไปยังประเทศจีนครับว่าแต่ CEO คนนี้เขาเป็นใครกันโชชูนะครับเป็นชาวสิงคโปร์เกิดในวันปีใหม่ของปี 1983 นะครับอายุของแกเนี่ยเพิ่งผ่านเลข 4 ไปหมาดๆเมื่อช่วงต้นปีครับ CEO ชาวสิงคโปร์ผู้นี้นะครับจบการศึกษาชั้นบัณฑิตศึกษาจากคณะเศรษฐศาสตร์จาก University College London จบการศึกษาชั้นปริญญาโทสาขา MBA จาก Harvard Business School ซึ่งในระหว่างที่เรียนชั้นป.โทอยู่นี้นะครับเขาได้ไปฝึกงานในบริษัทเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Facebook ตั้งแต่ก่อนที่จะ IPO เข้าตลาดหุ้น NASDAQ ของสหรัฐด้วยครับโดยในเส้นทางการทำงานของเขานะครับผ่านบริษัทใหญ่ๆทั้งด้านสายของการเงินและสายของเทคมากมายอาทิ Goldman Sachs DST Global ก่อนจะเติบโตเป็น CFO ในบริษัทเทคสัญชาติจีนอย่าง Xiaomi ก่อนเข้ามารับตำแหน่ง CFO ของ ByteDance ในปี 2021 และกลายเป็น CEO ของ TikTok สหรัฐภายในระยะเวลาเพียง 3 เดือน โดยในช่วงเวลาที่เขาทำงานที่ DST Global นะครับ เขาได้รับตำแหน่งให้เป็นหัวหน้าทีมนะครับในสายของ Early Investor ซึ่งกองทุนนี้เองนะครับได้ลงทุนใน ByteDance ตั้งแต่ยังเป็นตัวเล็กตัวน้อยนะครับทำให้เขาได้เห็นการเติบโตของบริษัทตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันครับและด้วยดีกรีสุดเจ๋งรวมไปถึงประสบการณ์การทำงานทั้งในสายของการเงินและเทคโนโลยีนับ 10 ปีนะครับทำให้โชชูผู้นี้กลายเป็น CEO ของ TikTok สหรัฐ แต่สิ่งที่ทำให้ชายคนนี้นะครับน่าจับตามองไม่ใช่แค่ดีกรีที่หรูหราแต่เป็นลีลาการตอบโต้กับสสสหรัฐนะครับซึ่งน่าจับตามองเป็นอย่างมากที่มีทั้งคำถามที่ดุเดือด
Can you say with 100% certainty that neither ByteDance nor TikTok employees can target other Americans with similar surveillance techniques?
We will protect the U.S. user data and fire it all from all unwanted foreign access. It's a commitment that we've given to the committee. And we have given our commitments, Chair Rogers, it's our commitment that we will not be influenced by Any government.
So, Mr. Chew, if the CCP tells ByteDance to turn over all data that TikTok has collected inside the US, even within Project Texas, do they have to do so, according to Chinese law?
Congressman, first, I'm Singaporean. We understand this concern. In my opening statement, we said, we hear these concerns, we didn't try to avoid them or trivialize them. We built something where we take that data and put it out of reach.
และคำถามแบบอย่างวะ
Mr. Chew, does TikTok access the home Wi-Fi network?
Only if the user turns on the Wi-Fi. I'm sorry, I may not understand the
So if I have TikTok app on my phone and my phone is on my home Wi-Fi network, does TikTok access that network?
question. It will have to access the network to get connections to the internet, if that's the question.
Can you tell me right now, can you say with 100% certainty that TikTok does not use the phone's camera to determine whether the content that elicits a pupil dilation should be amplified by the algorithm?
We do not collect body, face, or voice data to identify our users. The only face data that you will get that we collect is when you use the filters to have, say, sunglasses on your face, we need to know where your eyes are. And that data is stored on your local device and deleted after use.
ตรงนี้นะครับเราคงไม่ได้เข้ามาตัดสินนะฮะว่ามุมมองของสสสหรัฐรวมถึงคำตอบของชูเนี่ยเป็นอย่างไร คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ แต่นอกจากการให้การต่อหน้าสภาคองเกรสสหรัฐแล้วนะครับโชชูก็เคยให้สัมภาษณ์กับ New York Times ต่อปัญหาที่ค้างคาใจหลายคนด้วยครับ ซึ่งมีประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ครับ อย่างแรกครับทำไมลูกของ CEO TikTok ถึงไม่เล่น TikTok โชเผยกับพิธีกรว่าลูกของเขาไม่ได้เล่น TikTok นะครับ ไม่ใช่เพราะ TikTok น่ากลัว แต่เป็นเพราะลูกๆของเขายังอายุไม่ถึงนั่นเองครับ ซึ่งในสหรัฐมีกฎหมายกำหนดว่าแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ที่เก็บข้อมูล ใช้งานหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปี ต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองตามกฎหมาย Children's Online Privacy Protection Act หรือ COPPA นั่นเอง TikTok จึงมีนโยบายไม่ให้ผู้ใช้อายุต่ำกว่า 13 ปีสมัครบัญชีได้ครับ ประเด็นที่ 2 นะครับทำไม TikTok ถึงทำให้เราติดงอมแงม โชว์เผยว่า TikTok เนี่ยมีอัลกอริทึมในการเก็บสัญญาณหรือสัญญาณจากผู้ใช้ในทุกๆ ครั้งที่เราใช้งาน TikTok ครับ ไม่ว่าเราจะเลื่อนผ่านคลิปไหน เราค้างดูคลิปไหนจนจบคลิป เรากด save กดแชร์ กดคอมเมนต์คลิปไหนสัญญาณทั้งหมดเหล่านี้นะครับจะถูกรวบรวมและประมวลผลออกมาเป็นหมวดหมู่ของคลิปที่เราชื่นชอบ ซึ่งจะ feed มาให้เราเรื่อยๆนะครับทำให้เราติด TikTok อย่างงอมแงมนั่นเอง และยิ่งเราใช้เวลาบน TikTok มากขึ้นเท่าไหร่ แอปจะเดาใจเราแม่นขึ้นเท่านั้นครับ เรื่องของความกังวลในการส่งข้อมูลออกไปยังประเทศจีน แม้การสัมภาษณ์ครั้งนี้นะครับจะเกิดขึ้นก่อนการให้การกับสภาคองเกรสถึงราว 3 เดือนด้วยกัน แต่โชเองก็ถูกจี้ในเรื่องของการส่งข้อมูลผู้ใช้ออกไปยังบริษัทแม่อย่าง ByteDance ในประเทศจีนครับ ซึ่งตัวโชเองนะครับย้ำว่าบริษัทให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆครับ TikTok นะครับน่าจะเป็นบริษัทแห่งแรก ๆ ที่มีภารกิจในการ localize ข้อมูลผู้ใช้ หรือทำให้ข้อมูลผู้ใช้ในแต่ละภูมิภาค ถูกเก็บในฐานข้อมูลของประเทศนั้นๆ ไม่ต้องส่งไปประมวลผลรวมกันที่ศูนย์กลาง ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่อาจช่วยในเรื่องของการโจรกรรมข้อมูล หรือลบข้อครหาในการส่งข้อมูลผู้ใช้ที่ TikTok กำลังเผชิญอยู่ ซึ่งโชว์มั่นใจว่าบริษัทมาถูกทาง และนี่คือเทรนด์แห่งอนาคตครับ ซึ่งโชว์ก็เสริมนะครับว่าแม้ TikTok และโตยิน จะเกิดมาจากอัลกอริทึมเริ่มต้นในชุดเดียวกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับทีมพัฒนาเป็นคนละทีม ข้อมูลผู้ใช้นะครับมาจากคนละที่กัน ตรงนี้นะครับก็จะทำให้ 2 แอปนี้นะครับมีหน้าตาต่างกันไปเรื่อยๆ ตามความชอบนะครับตามพฤติกรรมของผู้ใช้ในแต่ละที่นั่นเองครับพอกลับมามอง TikToker บ้านเรานะครับก็ทำให้อดสงสัยไม่ได้ว่าข้อมูลผู้ใช้บ้านเราเนี่ยจะถูกส่งไปจีนไหม และเราจะต้องกังวลอะไรแบบที่เขากำลังกังวลกันหรือเปล่า แม้จะยังไม่ถึงวันนั้นนะครับ แต่เกียรติก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนใช้แอปพลิเคชันอย่างระมัดระวัง และตระหนักไว้เสมอนะครับว่าข้อมูลผู้ใช้ของเรา รหัส พฤติกรรมรวมถึงไลฟ์สไตล์เนี่ยเป็นทรัพย์สินส่วนตัวที่มีบริษัทมากมายนะครับพยายามแย่งชิงกันอยู่ และเกียรตินะครับอยากให้ทุกคนท่องโลกออนไลน์อย่างมีสติ ระมัดระวัง และไม่นั่งจุ้มปุ๊กกับแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งนานเกินไป จนทำให้เราเสียสุขภาพนะครับ TikTok ยังมีมุมที่น่าสนใจรวมถึงเรื่อง dark side อื่นๆ อีกมากมาย ไว้คราวหน้าจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องเด็ดๆ ทั้ง tech และเทรนด์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Spotlight ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ